มันถ่ายรูปถ่ายอะไร
สวัสดีครับ เฮ้ยโอ้โห
ไอ้โหคืออะไร มึงไม่คิดจะพูดอะไรก่อนเลยโย
สวัสดีครับ
อะไร
ยอดจับถ่ายดิ
จะถ่ายเฮียอะไรกูขับรถอยู่อีกเบส
ครับวันนี้ เราจะไปไหนกันครับ วันนี้จะไปไหนกันครับ
เมกะบางนาค่ะ
สเม็ดเจ็ดตุลา
โอเคครับ
เออ
วันนี้พ่อพ่อคุณบอกไปยาวไปนะ
มึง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 
อย่ามายุ่งกับกูอะไรอย่างเงี้ย
เอออีห่า
เอาเปิดคลิปไง
นี่นะแล้วมึงนะทำเรื่องอยู่เหมือนกันนะไอสัตว์บอกว่าอะไร
อะไร
เดี๋ยวกูนั่งยาวไปวัดบางบ่อเลยก็ได้กูก็
แล้วสรุปมันลงไหน
เหี้ยเอ้ยเก้าโมงเก้าโมงครึ่งแล้ว
มันลงนี่มันลงนี่ปากทางมาบอกกู
เออไม่ไงหมายถึงว่าไงเขาทักมาในนั้นกูว่าเหี้ยแล้วกูยังไม่ได้อาบน้ำไม่ทำอะไรกูก็รีบโลกไปหมด
อ้าวอ้าวไอฮอน
อ่ะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
มันดับมันตัดออกมาปกติแต่มันถ่ายอยู่เห็นไฟแดงเห็นไฟแดงพริบปะล่ะเออมันถ่ายอยู่
อ๋อ อ๋อ
ถ่ายอะไร
ชิบหายละ
กดสัมผัสหน้าจอหนึ่งทีมก็เปิดแล้ว
อ๋อ
อุ้ยใหม่ก็เปิดจริงเปล่าไม่เปิด
อ๋อ
เรียนไว้
เปิดสองที่อันเนี้ย
อ๋ออันนี้คือเราอยู่ในรายการอะไรครับเนี่ย อันนี้เราอยู่รายการอะไรครับ
มึงคุยกับใครอ่ะ งงงงมากไม่เข้าใจ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับฮอนคู
อ่ะ
Channel ครับ กับกับกับคุณ
มึงเดี๋ยวก่อนเขาลงช่องไหน
ไม่รู้
เขามีสามช่องเลยนะ
มีสายช่องไงนะ
มีเฮดหยังแล้วก็อะไรนะ อีฮอนคู Channel อะไรอีกข้าง
เอาแล้วแล้วแล้วคุณ
เอาไปไป
สี่ห้า
คุณพีทเป็นเป็นพีทจากช่องอะไรครับเนี่ย
มีเซห้าด้วยนะฮะจริง
อ่าไม่มีช่องครับ
ไอพีไม่อยากพีอะไรวะพีวีอะไรนะ เห็นอยู่นะพีพีวิทอ่ะ
ไม่ไม่มีช่องไม่มีช่อง
เออเห็นอยู่
ส่วนคนนี้ครับไปมาจากช่องอะไรครับเนี่ย
ช่องคลอด ทุกคนต้องมาจากช่องคลอดค่ะ
ดูหมี
ครับ
มึงจะมาจากช่องไหนใช่
คนถ่ายจาก จี เอ็ม เอ็ม ครับผมโอ้โหพนักงานเต็มที่เลย
โอ้ my god security จี
ไม่กูเป็น
เอ็ม เอ็ม อีดอก
เป็นตากล้องไงเป็นตากล้อง
เยอะๆข้างทางมาเลยครับยาว
แล้วตอนนี้นะครับแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไหนครับ เราอยู่อยู่ที่ไหนกันครับ
แล้วดูสภาพ
อยู่บนทางด่วน
โอเคครับ
แล้วหันมาไหนกล้องมากูแล้วก็
มุ่งหน้าไปสู่ทาง เอ่อ เส้นอะไรนะ
นี่
นี่ไงข้างๆอะมึง
ฉันบอก
ไม่ถ่ายป้ายอะ
มองไม่เห็น
ฉันบอกว่าจะไประยองไม่ใช่เหรอมาไม่มีแต่เขาเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ยมาเหนือหรือเปล่าเนี่ยหรืออะไรอ่ะ
ไประยองอ่ะ
เราเรากำลังมุ่งหน้าไปที่เส้นทางระยองนะครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่ถนนข้าวหลามค่ะ
เอ้ยถนนข้าวหลาม
ครับอันนี้คืออาหารอาหารขึ้นชื่อ
กูบอกแล้วว่าอย่าเพิ่ง
อ่านไม่ชื่อรู้จักปั๊มปตท
ครับ อาหารขึ้นชื่อเขา
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าสวนอะไรนะครับ
สวนพฤกษาศาสตร์
พูดสิ สวนอะไรนะครับ
เพื่อน
อ้าวเขาบอกให้ตรงไปแล้ว
สวนพฤกษาศาสตร์ระยอง
ก็คือตรงไปเลยค่ะไม่ต้องเลี้ยวเข้าไปเลยตรงไปเลย
ก็ตามทาง ขวา
นะครับ
เขาบอก
ซ้ายขวา
บอกให้ตรงไปเลย
ต่อไปนะครับทุกคน ครับมาดูกันนะครับว่าเราจะหลงทางกันหรือเปล่า
ไอ้ข้างไอ้ข้างหลังก็ตามมากูเปิดไฟข้างทางเขานำไหม
เปิดไฟพามาก่อน นี่หรอ นี่คือแกรนด์แคนยอนป่ะเนี่ยแม็กไม่ใช่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่ป่ะ
แกแคนยอน
ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยนี่ไงออกเป็นบึงแบบนี้หรอ
อืม
เราพายในนี้หรอ
น้ำ
สบายจะได้น้ำจืดมีคอคได
โอ้ยนี่มีมีปลาอยู่
โอ้ยน้องฝนรับลมอ่ะ
ให้สัมผัสบรรยากาศหล่นไปแล้ว
เฮ้ย อะไรหล่น
โอ้ยร้อน
ไม่หล่นไม่หล่น คุย
อุ้ย
นะครับ
แบบไหน
โอ้โห
มากเลย
บรรยากาศค่อนข้างร้อนเลยนะร้อนมาก
ร้อนร้อนดี
แต่ว่าถามว่า feel ดีไหมก็ดีครับดีครับเป็นแบบว่าธรรมชาติ
คำถามหนึ่งถ้าใครผ่าน
มีแบบอ่า ดูฮะดูฮะทุกคน อ่าเราสามอุ้ยโอ้โหเรามาวันนี้
พลามลามบัลลาม
วันนี้ challenge แรกของวันนะคือการ
อุ้ยหนูอยากนั่งแบบนี้อ่ะเนี่ย
การพายเรือ
หนูอยากนั่งแบบนี้
การพายเรือข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะฮะ
ว่ายน้ำดีกว่าไหม
นี่หรอนี่ใช่ไหม
อืม
นี่
นี่ฮะเป้า
เขาบอกตรงไปสุดอะไรเลี้ยวซ้ายปะ
มาคุยเขาเนี่ยคุยอยู่คนเดียวด้วย
เอาละทุกคน
ทำไมเหมือนไม่มีคนอะไรเลยวะ
ทุกคนครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ดูเหมือน
อ๋อนี่เหรอวิ
เอ่อ ดูนะดูนะ
วิวดีไอ้เหี้ยร้อนสัสสัส
คนดูนะ
จะถามเขาปะจอดรถไหนครับ
ถามต้องถาม
ถ้าจะจอดรถด้านนี้นะครับ ถ้าว่าทนแดดได้ก็ได้ครับ
อ๋อครับคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ระวังรถนะครับ ระวังรถ
ขอบคุณครับ
อ๋อคุณครับ
เนี่ยเนี่ยชิดคันดำเนี่ย
ได้ครับ
ระวังรถหลัง
คุณสมจิตกรุณาจอดให้ดีๆด้วยครับ
ปิดกระจก
มึงมันไม่มีคน
อืม
ฟิลดีมาก
เพราะเวลานี้ไม่มีใครพายเรือเลย
อะไรอ่ะ ให้ฉันพูดอะไรเหรอคะ ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณกิติฉันไม่มีอะไรจะพูดกับที่นี่ฉันงงมากฉันมาไหนเนี่ย
นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่จอดรถแล้วนะครับ ดูนะทุกคน
ไป
อ่า
อุ้ย
อ่าแล้วแล้วยังไงแล้วคือมาเที่ยวไหนเกาะแล้ว
แล้วมึงเคยมาไหมล่ะ
ไม่เคย
กูก็ไม่เคยไอ้
เอาอย่างนี้แล้วใครพามา
เออ นู้นไงเดินไปตรงนู้นก่อนไปไปดูเรือก่อนไป
ดู
ไม่แต่
ดูเรือก่อน
อะไรเลยอ่ะ
ว่าดูดูในที่เขาถ่ายรูป
นี่เหรอตรงนู้นเหรอ
ใช่ตรงนู้นนะ
อ่ะ
อ๋อจะพาย
ตรงนู้นนะ
อันอันนี้คือบึงที่เราต้องพายเรือใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ทุกคนครับเราจะไปตรงนู้นนะตรงนู้นเหมือนจะเป็นแหล่งที่เขาเรียกว่าอ๋อ
อ๋อเดินไหนเหรอ
ข้างใน อ๋อมึงจอดนี้เกินไป
หรือไปแล้ววะ
เขาทำกิจกรรมตรงไหนกูอยากเปิดกระจกถามเขามากเลยว่าเขาทำกิจกรรมตรงไหน
เออ
ลง
เอาละทุกคน
เอาลงเอาลง
ถึงต้องลงแล้วล่ะ
เราต้องลงไป สักครู่นะครับทุกคน เอาละทุกคน ตอนนี้
กูสบายสุดนะเพราะกูมีหมวก
เฮ้ยแต่เฮ้ยอย่าเพิ่งขอหยิบหมวกด้วยขอหยิบหมวกด้วย
เปิดดิเปิดเลย
แล้วนึงเก็บนี่ไว้ในรถเดียว
เจอไหมน่ะ
พี่ถือให้หน่อยถือแป๊บนึง อ่าเป็นเป็นตากล้องแป๊บนึง
เขาทำอะไรกันอ่ะ กูต้องไปตรงไหน
คนพามา
ตรงนั้นคืออะไรแล้วเขานั่งทำอะไรกัน ใบเดิมเลย ซึ่งบอกว่าเมื่อคืนเจอแล้วใบนี้ใบนี้
ใช่ ตรงนี้อ่ะ
ไม่เอาอะไรใช่ปะ
โอเคไปตรงไหนต่อ
อ่าแล้ว แล้วยังไงต่อ คนพามาก็นำสิครับ
ไป ใครกูไม่ได้พามา
ใครพามา
พายเรือหรือเดินเที่ยว
มาเที่ยวได้ตรงไหนครับ
โซนเที่ยวจะอยู่ด้านในก็พายเรือคายักก็ปั่นจักรยาน
ไม่เสียค่าไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ค่าเข้าไม่มีครับ ค่าเช่าอุปกรณ์อย่างเดียว
อ่า ไปแล้ว
นะทุกคน
โอ้
ตอนนี้
มาขโมยช่องกูไปแล้วอ่ะ กูขโมยช่องกูไปแล้ว
นะทุกคนตอนนี้พวกตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่ จุดชมวิวนะฮะ ทุกคนครับเอ่อตรงนี้เราภารกิจแรกเราคือการเช่าจักรยานปั่นไปรอบ
ไอ้ลิศไอ้ลิศมันพูดมันไอ้ลิศมันบอกแล้วจักรยาน
สถานที่นี้นะครับ ทุกคนนะ นะทุกคน ฮะ
ร้อนไปอ่ะ
สถานที่นี้เป็นจุดรับท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะครับผม
เอาไง จะพายเรือปั่นจักรยานหรือว่าไปเสม็ด
ค่าบริการจักรยานคันละห้าสิบบาทค่ะระยะลำละหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อ
เรือเครื่องหกร้อยบาทต่อหนึ่งชั่วโมงได้หกท่านเจ็ดท่าน อันนี้จะเป็นเส้นทางเรือเครื่องค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วที่ถ้าเกิดเป็นจักรยาน
จักรยานจะเป็นเส้นทางอันนี้ค่ะจะเข้าออกได้ทางเดียวนะคะ ที่ว่าเรือคายัคคอข้ามเนี่ย จะเข้าออกได้ทางเดียวเลยค่ะ
แต่ตอนนี้ร้อนก็พายตอนนี้ ร้อนมาก
ไม่ไหว
ร้อนมากอะนะ
จักรยานเราจะมีแค่ช่วงนี้ค่ะ ที่ว่ามันจะลำบากเข้าไปมันจะเป็นตัวหนอนแล้วค่ะจะลำบากประมาณสามร้อยเมตรอะค่ะเข้าไปของเราจะปูตัวหนอนตามเส้นทางหมด
ร้อนไหมครับถ้าไปทางจักรยาน
มันจะเป็นร่มลำไรค่ะ
ก็ยังดี
จักรยานไหมล่ะ
ได้นะ
ได้ไหนก็มาแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดพายเรือตอนนี้ไม่ไหว
ถ้าเราปั่นจักรยานเข้าไปจะมีป้ายนะคะ ป้ายเราเลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวาไปอีกสองร้อยเมตรก็จะเจอสะพาน
นะทุกคน บรรยากาศที่นี่ค่อนข้าง โอเคนะ โอเคนะครับสำหรับ คนที่อยากจะมาเที่ยวช่วงปีใหม่นะครับเนี่ย รู้สึกว่าเป็นที่ที่ มีกิจกรรมเยอะนะมีทั้งจักรยาน เรือ หรือจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับ คนที่อยากขับทัวร์นะ
ได้ค่ะ
ถ่ายจักรยาน
อันนี้อันนี้คือจะไปไหนกันครับ
ปั่นจักรยานเล่นครับ
อ๋อ
นั่งจักรยานได้เลยนะคะ
นะฮะเราจะไปเลือกจักรยานนะครับ เราจะเลือกเป็น
ถ้าแบงก์ก็เปลี่ยนหนึ่งคันได้นะคะ
เราจะเลือกเป็น
มันไปไหน
ตอนไปหาหมวก
สี่คัน
หาคันไม่แบน มาคันไหน
นิ้ง
คันนี้เหรอ
ข้างหลังก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ ข้างหลังนี้ก็ได้เหมือนกัน
ข้างหลัง
เหมือนกันก็กูบอกแล้วเหมือนกัน
หรือตามกู
ข้างไหนกูได้ทุกคน
กูติดหนึ่งปัญหาแล้วทุกคน
ข้างไหน กูถือให้กูถือ
โอเคคันนี้แหละ
เดี๋ยวมึงจะถือไม่มันยืดได้ไง
เออยืดดิยืดดิ
One hour later.
มึงเอาอีกแล้วนะ
ไปผู้นำทาง
เชิญ เชิญเลยครับคุณพ่อ หนูจะไปซื้อโจ๊ก
<laughs> พามาทางแบบลุยน้ำแบบ เอ้ยมึงต้องตามไปเร็วๆ
มึงกูเหนื่อย
ก็รู้เนี่ยแล้วยังไง
ใครเป็นคนแนะให้ปั่นจักรยานวะ
<laughs> อย่าให้รู้นะมึง
ใครเป็นคนจ่ายเงินไปสักที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รีบมึงปั่นสูงๆไว้แล้วก็ยกขาขึ้นได้อยู่ ปั่นเร็วๆอ่ะ
คือคุณมันดีดขึ้นหลังนะดิ
ไม่ไม่มันมีความเหนื่อยไม่ดีดไม่ดีด
อ๋อแบบล้อมันเก็บน้ำเหรอ
มันไม่เก็บหรอกกลับมา
ไปบอกให้เร็วกว่านี้อะ
โอ้โห เออ บอกช้าเกิน <coughs> เอาล่ะเราจะรอดกันตอนไหนทุกคน
ปูว่ะบับปูไอ้แม่กับปูบับมัน
feel ธรรมชาติไหมเข้าป่าน่ะ
ใส่หม้อใส่หม้อ
<laughs> ไหนมอง อ่าทุกคนก็เดี๋ยวเราขอปั่นจักรยานก่อนนะ
กูบอกตรงๆนะว่ากูไม่ได้ชมธรรมชาติเนี่ยกูระแวงมาก
<laughs> เอาอีกแล้วลุยน้ำอีกแล้ว ขอลุยก่อนทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับผม
ตอนนี้เขาเป็นอเวนเจอร์คนต่อไป เอเลียสมันไม่ใช่ทางนั้นนะ
<laughs> เอาไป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  เออ โอ้โคตรลึก อ๋อทางเดินทางเดินทุกคน ครึ่งล้อแล้วมั้งเนี่ย แอะ เหี้ยโคตรเหนื่อยเลย ฮะ <laughs> โอ้ย พวกคนเดินป่า เอาไปมึงนำไปก่อนเลย กูปวดตูด ไอ้พีทเอา กูเหนื่อย ไม่เล็กก็ลงดิ อ่า ทางออกก็ตรงไปพีท
ใช่ถ้าตรงอาจจะไปทางออกแต่ถ้าจะวนมันก็จะไปทางสี่ต่อ
เอาเหรอ
เนี่ยถ้าวนซ้ายเนี่ยจะไปหาดเตย แล้วก็วนเข้าทางออก
มึงเอาอีกเหรอพอเถอะ
ไม่วนเหรอ
เอาให้ครบเอาให้ครบทุกคนเขาอยากรู้
เออไปถ้าไปครบก็จะไปทางนี้แหละวนสี่เลยบ้านหันเตยแล้วก็ออกเลย
นำ
ทีนี้ไป มึงพาใครมาด้วย กูเอามึงไปกันเลยกูเดิน ไปเลย ไปวน
มึงเอาอีกแล้วเหรอ เอ้ยไม่ใช่ไปมาแล้วเหรอ ปวดขาดิ โอ้ทางทางมัน เออ มึงเอาอีกเหรอพอเถอะ ไม่พอเหรอ พามันไปไหนเนี่ย <laughs> ยาโคตรเยอะเลย อันนี้พังวนป่ะพีท เออ เออ โอ้ อันนี้นี่ค่อยๆ หนาไหม เฮ้ย คอเลย มาไหวแล้วดิ เออ ออกแล้วครับทุกคน ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ เฮ้ยล้างล้างเท้าปะ เมื่อกี้เนี่ยก๊อกน้ำ หรือล้างข้างนอก มึงจะเอาอีกเหรอ ไปมาแล้วไง ก็เตะให้ เออ มึงไปมาแล้วไง พอเลยขาไม่ไหวแล้ว ลมเย็นมาก ปั่นครึ่งชั่วโมง จ้าผมทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ไปก่อนดีกว่า